สวัสดีสวัสดีนะครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้จะรั่วเลย เครื่องเต็มครับ กำลังอัดจอเพลินๆเลยได้โกโตพอดีเลยเมื่อกี้ เครื่องเต็มเฉย โทษทีครับลืมโละเครื่องเมื่อกี้ก่อนอัดจอ เดี๋ยวไปจุ่มกันต่อนะครับเมื่อกี้ได้โกโตไปแล้ว ได้โกโตมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไปกันต่อครับไปกันต่อ เอาใส่ปิ้งเลย เราจะเอาการันตีทีมันอยู่ 30 50ไปครับ เราจะมารีดดวงครับรีด buff lucky กัน ก่อนที่เราจะไปเสียเพชร ถึงน้องซองจินอา เราจะมารีด buff lucky
I'll show you that I.
เหลือ20ไปครับ20โลสุดท้าย ใส่ปิ้ง ว้าวหางม่วงไม่มีบัฟเลย ไปกันต่อครับผม โลสุดท้ายครับ เราจะเอาไปสุ่มการันตีเลยดีไหม ไม่ดีนะ เนี่ยเสียเพชร เก็บเพชรไปสุ่มน้องซองจินอาดีกว่า ครับผม1 2 3 4โอ้ได้มา4ตัวก็เอาเรื่องอยู่200โล ได้มา4ตัวแดง ขอเย็นหลุดเลทนะขอเย็นหลุดเลทนะน้องซองจินอา มาครับผมพัดลมตัวใหม่10โลแรกครับ มีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่ขออย่าหลุดโลอย่างเดียวพอ อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลท ไม่ใช่หลุดโล อย่าหลุดเลท
1 second is enough to make a kill.
โทษนะครับลิ้นแข็ง ขออย่าหลุดเลทอย่างเดียวพอ อาจจะเอาแค่การันตีพอนะ 20เอง ไปครับผม
It's so quiet.
แน่ เราขอซื้อ3ตัวกันนะฮะ ไปครับผม ดูแล้วน่าจะการันตีนะ ดูจากทรงละ การันตีก็ขอยันหลุดเลทพอ หลุดเลทนี่จุกแล้วนะ ต้องลงทุนอีก ดูยังไงนะ อ๋อไม่ใช่ กดผิดมันดีเลย์เครื่องมันล้นไง เนี่ยหลุดเลทเนี่ยร้องเลยนะ ขอร้องอย่าหลุดเลท ไปครับผม 3,000 ละเดี๋ยวไป 3,000 เพชร เมื่อกี้700อันนี้2,500วิธีดู
There's no difference between the brutality of
ขออนุญาตข้ามเลยนะครับ ขออนุญาตสกิปเลย 50 แล้ว อีก28 30โลครับ 30 โลก็ 7,500 7,500 ก็ได้อยู่นะ ลงทุนประมาณ 10,000 ไปครับ ไปกันต่อ ตั้งเป้าไว้ประมาณ 20,000 พอ 20,000 เพชร 20,000 คริสตัล ผม ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วขออย่าหลุดเลทนะขออย่าหลุดเลท เฮ้ยไม่ถึงการันตีเลยนี่ ขออย่าหลุดเลทนะครับผมเอาสกินอาร์ตรงมาตรงมาตรงมาสักครู่นะสักครู่นะ ขอดาวเดียวพอ
I promise to always see things through.
สวยครับอยู่ระยะขาว มาแล้ว
Da, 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 da.
แข่งการันตีเลยเอา เรื่องจาก
Don't worry. I got your back.
ดูดิสีร่มโคตรสวยน่ารักเกิน คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ โดนไปไม่ถึงหมื่นเลยประมาณ 7,000 นิดๆเอาเรื่องครับผม ลืมแคปอีกแล้ว คุ้มอยู่ครับโอ้ 8,000 เองโดนไปประมาณ 7,500 เกือบ 8,000 ตอนแรกมีประมาณ160,000แปดเท่าไหร่นะ 8,300 กว่า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับแค่นี้แหละครับ ส่วน กาชาอาวุธนี่เดี๋ยวดองไว้ค่อยมาจุ่มครับรออาวุธสองจินอูใหม่เข้าเดี๋ยวมาจุ่มเดี๋ยวมาจุ่ม เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี เจอกันเจอกันเจอกันใหม่ครับ ขมุยขมุยขมุย